ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Beast Brawler นะฮะ เป็นเกมแนว Arena ครับผม สู้กับคนจริงๆครับ วิธีการเล่นก็คือเราจะขี่สัตว์ เพื่อที่จะไปโจมตีใส่ศัตรูนะครับ มันจะมีอาณาเขตการโจมตีด้วยนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมอ่า แต่ละตัวก็จะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับ ว้า ตายเรียบร้อย อ่า มี skill ไม่เหมือนกันไม่พอนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของอ่าอาณาเขตการโจมตีไม่เหมือนกันด้วย เช่นพวกหมาอะไรเงี้ย มันก็จะตีไปด้านหน้า ถ้าเป็นม้าจะจะตีไปอ่ารอบตัวอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของเกมนี้คือมันไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ รอห้องนานอะไรเงี้ย ผมก็เลยทำคลิปนี้มาประชาสัมพันธ์นะฮะ อ่า ตาย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก่อน เอาหมาบ้างเอาหมาบ้าง เออ วูฟวูฟน่าจะวิ่งเร็วนะ มีสกง skill ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตีผลึกก่อน ผลึกจะให้ buff ครับผม ระหว่างที่ปล่อยไอ้สองคนนั้นตีไปแล้วก็ตีผลึก <laughs> ค่อยไปชุบมือเปิบไอ้ยะ อะไรจ๊ะ อุ้ย โห เรามีล่องหนครับ แต่ก็เท่านั้นครับ อืหมูมันโคตรเก่งเลย เดี๋ยวเราเอาหมูลงไปบ้าง รอพี่ด้วย พี่มาแล้วไอ้ตายซะเรียบร้อย <laughs> นี่เขาเรียกว่าชุบครับผม ไอ้หมู skill มันทำอะไรได้นะ เดี๋ยวต้องลองดู อ๋อ life steal ครับ ดูดเลือดครับผม นี่ครับ หันหน้าไปเรียบร้อย อ่าโอ้ย มีอะไรด้วยวะ เมื่อกี้ นี่เติมเลือดก่อน จะตายเอา โอ้ย มันล่องหน เวรการหนีไม่ทัน หมามันล่องหนได้นะครับ เอ้ย ลองลองใช้อ่า spider ดูดิ แหมเดินช้าครับ แต่ว่าต้องลองดูครับว่าจะโจมตียังไง skill อ๋อ วางใยครับผม นี่แน่ แล้วไงล่ะ ฮะ แล้วไง ตายซะผม ตายซะ ผมนะ จะตายแล้วหนีแล้ว เร็ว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 โอ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง <laughs> เอาเลือดก่อน มันมีอยู่ประมาณสองสามที่นะครับเอ้ย ไม่เอา ไม่เอาหืมตายเลย คือของเขาเลเวลสูงกว่าไง โหดมากนะฮะ เอาหมูหมูหมู โอ้ น่าเสียดายครับ จบแมตช์ซะแล้วนะฮะ <laughs> พอพอเข้าใจบรรยากาศการเล่นยัง เนี่ยแหละ คือมันต้องสู้กับคนจริง ๆ นะครับ แล้วก็มีการประเมินว่าเราจะได้แต้มเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วเราก็จะได้กล่องมา เนี่ยแหละครับ เราก็เปิดกล่องนะฮะ โดยใช้เวลานะครับ ซึ่งอ่ามันจะแต่ละกล่องก็จะมีเวลาไม่เท่ากันนะครับอ่าเดี๋ยวผมมีเงิน cash อยู่จำนวนหนึ่งผมใช้เลยก็แล้วกัน จะได้เปิดเลยนะครับ โอเคครับอ่ะก็ได้พวก potion ที่ไว้ใช้ในการกดใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ตัวละครอ่ะซึ่งตัวละครเนี่ยอ่าไปดูด้านซ้ายนะครับ อันที่สองก็จะเป็นรูปหนังสือนะครับอ่าถ้าเกิดเราได้ตัวละครซ้ำๆกันเนี่ย เราจะมาอัปเกรดเลเวลได้ เออ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ นั่นแหละครับ เราจะได้ตัวละครใหม่ๆจากการเปิดกล่อง หรือว่าจะอัปเกรดตัวละครใหม่ๆ ก็ได้จากการเปิดกล่องเช่นเดียวกันนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ potion นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ติ๊กที่ตัวละครที่ต้องการแล้วก็เลือก potion นะครับ ก็จะมี potion หลายแบบให้ใส่นะครับ อันนี้เป็นอ่าเพิ่ม damage ใช่ไหม อันนี้เป็นอ่าลด damage นะครับ อันนี้เป็นอ่ ให้ออกมาจาก เป็น recall potion น่ะ คือเวลาจะตายอ่ะให้ใช้อันเนี้ย มันจะกลับออกมานะครับ โดยที่เราไม่เสียแต้มนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเพิ่มความเร็ว อันนี้แล้วแต่เราเลยจะติด potion อันไหนไปก็ได้นะแต่ว่าใช้แล้วมันจะหมดไปนะครับ ก็ลองดูกันละกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปลองเล่นสักแมตช์ดูนะฮะ อ่ามันมันมันรอค่อนข้างนานช่วงนี้นะฮะ ใครที่เล่นก็นะครับ ลองลองดูนะ ชวนเพื่อนมาเล่นนะฮะ เนี่ย มันสามารถ sync Facebook แล้วก็ชวนเพื่อนเข้ามาเล่นพร้อมกันได้นะครับ อ่าสำหรับเกมนี้คือต้องมีคนรอห้อง สาม คนขึ้นไปถึงจะเริ่มการต่อสู้นะฮะ โอเคครับ จัดไป อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกมนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะ เออ มีให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ก็แต่มันก็ยังไม่ได้แปลหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับ เอาล่ะผมเอา นี่ละกัน spider นะฮะ อ๋อ คราวนี้ผมเกิดด้านล่างซ้ายครับ พี่จะวางใย วางใย อะไรอะไร จะชุบเหรอ จะชุบเหรอ เราได้ก็ผม regeneration เติมเลือดครับไอ้อีกคนนึงไปไหน เรียบร้อยครับ first kill ครับ โอ้ เติมเลือดด้วยครับ เพราะว่าเราได้ของมาไง อีกคนนึงไปไหนวะ มันไม่ขยับเหรอ ไปดูก่อนนะฮะ หรือไม่มันก็ออกจากเกมไปแล้ว โอ้ น่าเสียดายครับ เป็นการต่อสู้กันตัวตัวครับ อีกคนมันเอาตัวอะไรมา หมา อุ้ย กัดโคตรแรงเลยอะ double เค โอ ครับ ตายคู่ครับ เพราะว่าถ้าพิษของเราให้เกิด damage นะฮะ เป็น damage over time นั่นเองครับ แหม รอบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ เดี๋ยวใช้แมงมุม เฮ้ย มันตีอยู่เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบไปชุบมัน นี่แน่ วางพิษตายซะ เรียบร้อย กินนิ่มเลยครับ อ่า คือเป็น damage over time ด้วยนะฮะ แล้วก็กางใยแมงมุมทำให้ศัตรูช้านะครับ แมงมุมนี่โอ้โห โหดดีเหมือนกัน นี่ไง พิษไปอีก เอ้ย double เค โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดักมันหน้าถ้ำเลยดีไหม แห่เอ้ย มันเอามาบ้างเว้ย แห่ <laughs> โอ้ย เหมือนแกล้งเด็กยังไงไม่รู้ ทีนี้เราวิ่งหนีอย่างเดียวเราก็ชนะแล้ว แห่ ไอ้พ่นพิษใส่ครับ มันจะพลิกเกมมาเด็อ่า แล้วแต่เลย แล้วแต่เลย หนีไปไหนจ๊ะ คริสตันมาแล้วครับ เรียบร้อย เอาคริสตันต่อครับ เฮ้ย ผมใช้แมงมุมโหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> เออ อย่าเพิ่งออกนะจ๊ะ อ่ะอ่ะอ่ะแมงมุมมาเหมือนกัน ตายซะ unstoppable ครับ เรียบร้อย ได้ regeneration อีกแล้วครับ เฮ้ย มันเอาหมามาอีกแล้วเว้ย เฮ้ย มันล่องหน ไม่เอา ไม่เอา อย่าเข้ามา เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับ ผม godlike เลยครับ ฆ่ากี่ตัวติดไม่รู้ ดักมาที่ทางเข้าเลยแหมโอ้ match over แล้วนะครับ เป็นไงสนุกมากครับ ถ้าเกิดมันมีคนเล่นพร้อมกันเยอะๆอ่ะ สนุก มันเล่นได้สูงสุดสี่คนก็จริงนะฮะ แหมมันจริงๆครับ อู้ ได้ ได้ ได้หีบแบบดีด้วย ลองเปิดดูดิ โอ้โหแปดชั่วโมงเลยเหรอวะ จัดเงิน cash ไปครับ มีของสิบเอ็ดชิ้นนะฮะ โอ้ ได้ยูนิคอร์นเว้ย อ๋ออ่าได้แมงมุมตัวเก่งของผมอีกแล้ว เดี๋ยวต้องคอยไปอัปเกรดนะฮะ อ่า โอเคเนี่ยเราๆนี้สำหรับการเล่นเกมนี้เห็นไหมเล่นไม่ยากครับ แต่อย่างที่บอกข้อเสียตอนนี้คือ มันจะอ่ามีคนเข้ามาเล่นค่อนข้างน้อยนะฮะ เพราะนั้นก็ชวนชวนเพื่อนกันมาเล่นกันละกัน ล็อกอินกับ Facebook ครั้งแรกเนี่ย ชวนเพื่อนครบห้าคนปุ๊บ ได้รับกล่องอันนี้เลยนะครับ รวมไปถึงอันนี้นะฮะ กล่องฟรีที่จะได้รับทุกๆ น่าจะสองชั่วโมงมั้ง คือแป๊บๆก็ได้อ่ะ อ่าอ่าเนี่ยประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็จะได้รับกล่องฟรีกล่องหนึ่ง แล้วก็สามารถสต็อกเก็บไว้ได้สี่กล่อง พูดง่ายๆคือออฟไลน์ไปได้แปดชั่วโมงอ่ะ ก็จะเข้ามาแล้วมีสี่กล่องเลย นะครับ โอเค ก็รีวิวไว้เท่านี้กันละกันนะฮะ กับเกม Beast Brawler นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นเกมแนวอินดี้จริงๆฮะ ชอบครับ เป็นการต่อสู้ กราฟิกก็ลื่นไหลดีนะฮะ แล้วก็คอนเซปต์ใช้ได้เลย คือไม่ต้องคิดอะไรมาก ลงมาบวกกันลูกเดียว ต้องสู้กับคนจริงๆด้วยนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ